Bass in your face.
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง Man See Car กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้แมนจะพามาชมเจ้าตัว Everest Titanium Plus ขับ 2 นะครับ เป็นเครื่อง Bi-Turbo 2.0 ครับผม แรงม้านะครับอยู่ที่ 210 แรงม้านะครับ ราคาของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,704,000 บาทเท่านั้นเอง และตัวนี้นะครับไม่เพียงเท่านั้น สีนี้นะครับเป็นสีใหม่ของ Ford นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับคล้ายช็อกโกแลตนิดๆครับผม นี่ ก็มีฟังก์ชันนะครับ เหมือนกับตัว 4x4 เกือบทุกอย่างเลยครับผม แตกต่างกันนิดหน่อยครับผม และผมจะพามาชมแค่ตัว Everest อย่างเดียวคงไม่พอ ผมจะพามาชมชุดแต่งของเจ้าตัว Everest ด้วยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ก็จะเป็นชุดแต่งนะครับสำนัก Victor นะครับ ดั้งเดิมตั้งแต่ gen ก่อนนะครับผม จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ที่เราเห็นชัดๆเลยคือด้านหน้าครับผม เขาจะมีการติดตั้งนะครับ สเกิร์ตเข้าไปด้านหน้านี่มีการเว้าเซ็นเซอร์นะครับ ทุกจุดใช้งานได้ปกติครับเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวเรื่องเซ็นเซอร์จะมีการผิดเพี้ยนครับผม เรามีการติดตั้งให้ครับสีนะครับ เหมือนตัวรถเลยครับ แข็งแรงนะครับ นี่ทนทานครับผม ไม่ต้องกลัวครับว่าจะมีการแตกหรือหัก หรือถลอกนะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ มีมาให้เลย ก็ตัวนี้นี่ไฟหน้าตัว C นะครับ มีตัว Adaptive Cruise Control มาให้นะครับ แบบ Stop and Go นะครับ เป็นเรดาร์นะครับทำงานควบคู่กับกล้องนะครับ ด้านกระจกหน้าของรถเลยครับผมนี่ตัวกล้อง 360 องศานะครับ ก็มีมาให้แล้วในรุ่นนี้นี่ฮะแม็กยางนะครับ ขอบ 20 ครับผม เป็นลายสวยๆอย่างนี้เลย และด้านข้างนะครับ สัญลักษณ์ Bi-Turbo นะครับ มีมาให้แล้วไม่ต้องถึงขับ 4 เราก็เป็นเครื่อง Bi-Turbo ได้ครับผม <coughs> และตรงนี้ครับเป็นโครเมียมนะครับ ตัดกับตัวรถนะครับ ถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ เขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับ เพื่อตัดนะครับ เพื่อความ luxury นะครับ ดูดีนะครับ มีระดับมากขึ้นนี่ตัวนี้นะครับกล้อง 360 องศา มีมาให้แล้ว ครับผม และอันนี้นะครับ นี่คิ้วล้อนะครับ ตัวนี้เขาก็ทำเพิ่มมาให้นะครับผมเป็นสีดำเงานะครับ ตัดกับตัวรถได้อย่างดีเยี่ยมครับ นี่กุญแจครับเป็นกุญแจ keyless นะครับผมเราสามารถกดเพื่อล็อกแล้วก็เอามือสอดเพื่อคลายล็อกได้นะครับ มีพร้อมตัวบันได ข้างรถมีมาให้แล้วครับผม มีด้านบน มีตัวราวหลังคานะครับ เราสามารถ ใส่ rack นะครับ เพื่อหนีบกับตัวรถได้เลย ถือว่าดีมากนะครับตัวนี้ และไม่หมดเพียงเท่านั้น ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Titanium Plus นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยมันคือตัวท็อปเหมือนกับตัว 4x4 เลย มี moonroof มาให้นะครับผม นี่ใหญ่ๆแบบนี้เลยครับ โคตรกว้างครับผม นี่ด้านหลังก็จะมีมาให้นะครับ คิ้วล้อ ด้านข้างนะครับ นี่เขาติดตั้งแต่ตรงนี้เลย ตัวสเกิร์ตหลังของตัวชุด Victor นะครับ ถือว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวนะครับผม ด้านหลังก็จะมีเป็นท่อนะครับ ท่อหลอกอย่างนี้มาให้ครับผม ปื๊ดแล้วก็มีเว้นสำนัก Victor มาให้ครับ ตัวนี้ ถือว่า ลงตัวนะครับ มีระดับนะครับ สีดีมาก ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบ signature นะครับผม ก็ตัวนี้นะครับก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยนะครับผมนี่ มีการออกแบบออกมาเพิ่มเติมยื่นออกมานะครับ จากตรงนี้ จากเดิมนะครับ มันจะสั้นกว่านี้นิดนึงและดูไม่สปอร์ตนะครับ ตอนนี้จะดูมีความสปอร์ตนะครับ ขึ้นมาครับผม นี่ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ เจ้าเอเวอเรสต์นะครับ และแต่งแบบนี้เราสามารถจัดให้คุณได้ทุกแบบครับผม และอย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับผม และอีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็น TikTok นะครับผม เป็นน้ำแมนขายฟอร์ด ก็ถ้าใครชอบนะครับคลิปสั้นๆนะครับ ไปดูรถสวยๆได้ที่นั่นเหมือนกันครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ